สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูจรินพัฒน์จันเพชรนะคะ ครูผู้สอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ ของโรงเรียนเทศบาลวัดบางนมโคปานอุทิศ สังกัดเทศบาลตำบลบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ วันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับการเรียนรู้ออนไลน์ในชั้นป สาม นั้นยังอยู่ในเรื่องของแม่เหล็ก วันนี้คุณครูจะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของแรงระหว่างแม่เหล็กกันนะคะ แรงระหว่างแม่เหล็กนั้นนะคะ มันหมายถึงแรงที่แม่เหล็กกระทำต่อแม่เหล็กด้วยกันนะคะ เราเรียกว่าแรงแม่เหล็กนะคะ และเราก็เรียนรู้ไปแล้วว่าแรงแม่เหล็กนั้นเป็นแรงไม่สัมผัสนะคะ เป็นแรงที่ไม่สัมผัสนะคะ คราวนี้วันนี้เราจะนำแท่งแม่เหล็กนะคะ ไปทำการทดลองกันนะคะ โดยนะคะ โดยเราจะหันนะคะ แท่งแม่เหล็กนั้นในขั้วเหมือนกันเข้าหากันนะคะ กรณีแรกนะคะ ขั้วเหมือนกันในที่นี้ก็คือขั้วเหนือกับขั้วเหนือเข้าหากัน ขั้วใต้กับขั้วใต้เข้าหากันนะคะ กรณีที่หนึ่ง กรณีที่สองจะหันขั้วต่างกันนะคะ ขั้วต่างกันก็คือขั้วเหนือกับขั้วใต้ที่เป็นขั้วต่างกัน และเราจะสังเกตว่าแรงระหว่างแม่เหล็กนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราจะไปดูกรณีแรกกันก่อนที่เป็นขั้วเหมือนกันนะคะ ขั้วเหมือนกันนะคะ ไปดูภาพจากวิดีโอเลยค่ะ เป็นไงคะ มันจะเป็นไงคะ ผลักกันออกไปนะคะ ผลักกันออกไปนะคะ เขาบอกว่าแม่เหล็กที่ขั้วเหมือนกันมาเข้าใกล้กันนะคะ มันจะมีแรงชนิดหนึ่งเราเรียกว่าแรงผลักซึ่งกันและกันนะคะ เด็กๆจำไว้เลยนะคะ ขั้วแม่เหล็กที่เป็นขั้วเหมือนกันเมื่อมันเข้ามาใกล้กัน มันจะเกิดแรงผลักซึ่งกันและกันนะคะ แล้วถ้ามันขั้วต่างกันล่ะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ลองไปดูจากวิดีทัศน์พร้อมๆกันแม่เหล็ก ชึบนะคะ เป็นยังไงคะ ขั้วต่างกันดึงดูดเข้าหากันเลยนะคะ แท่งแม่เหล็กที่ขั้วต่างกันนะคะ เมื่อมันเข้าใกล้กันมันจะมีแรงชึบ ดึงดูดซึ่งกันและกันเลยค่ะนะคะ อันนี้เป็น กฎนะคะของแม่เหล็กนั่นเองนะคะขั้วต่างกันจะดึงดูดกันขั้วเหนือกับขั้วใต้เข้าใกล้กันจะดึงดูดกันนะคะขั้วเหมือนกันขั้วใต้กับขั้วใต้จะผลักกันขั้วเหนือกับขั้วเหนือจะผลักกันนะคะแล้วเรานำประโยชน์จาก การดึงดูดและการผลักกันของแม่เหล็กไปใช้ประโยชน์อะไรในชีวิตประจำวันนี้ค่ะแมกเนตที่ติดนะคะที่ติดตู้เย็นติดโพสต์อิทแล้วก็ติดลงบนโลหะนะคะอันนี้เรานำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะคะอะไรอีกคะ ปาเป้าค่ะนะคะแต่ก่อนสมัยก่อนลูกดอกนั้นทำจากปลายหัวแหลมๆใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวนี้พัฒนาเป็นใช้แม่เหล็กหัวเป็นแม่เหล็กแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นใช้แรงดึงดูดระหว่างกันนะคะแล้วก็มุ้งลวดที่บ้านเดี๋ยวนี้มันติดด้วยกันได้เพราะเราใช้อะไรคะแม่เหล็กที่มาดึงดูดกันนั่นเองหน้าต่างหรือประตูเราก็ใช้เหล็กนะคะมาดึงดูดให้มันดูดกันนะคะวันนี้เรื่องราวของแรงระหว่างแม่เหล็กนะคะ ขั้วเหมือนกันจะเป็นไงคะผลักกันขั้วต่างกันจะดึงดูดเข้าหากันค่ะหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะคะเวลาหมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ